นะครับสำหรับนักกีฬาที่แข่งขันในเวลา 9.00 น.นะครับเดี๋ยวให้พอเข้าสีปุ๊บก็เตรียมตัวได้เลยนะครับแล้วรอฟังเสียงจากกองอำนวยการนะครับจะประกาศเสียงตามสายออกไป นะครับว่าผู้แรกให้นักเรียนมาลงการแข่งขันนะครับ ทั้งหมดลุก แยกย้ายเข้าสีได้เลยครับ แยกย้ายเข้าสีได้เลยนะครับ รีบเลยนะครับรีบเลย แต่เวลา 9 นาฬิกาตรงนะครับจะเป็นการแข่งขันนะครับวอลเลย์บอลคู่แรกนะครับกำหนดการเป็นไปตามปกตินะครับส่วนการซ้อมเดินขบวนพาเหรดนะครับเราจะแจ้งผ่านไมค์นะครับผ่าน สาย ไปทีนึงนะครับว่าเราจะซ้อมเมื่อไหร่นะครับผมจะเดินถามไปยังแต่ละสีว่าขณะนี้นักเรียนในสังกัดของท่านนะครับพร้อมแค่ไหนนะครับเมื่อพร้อมกันทุกสีแล้วนะครับทางงานกิจกรรมก็จะทำการซ้อมเดินขบวนพาเหรดนะครับ ในช่วงเช้านะครับเหมือนเดิมนะครับก็คือสีม่วงนะครับเจอกันที่ อาสาบริหารธุรกิจนะครับ สีชมพูนะครับสีชมพูเจอกันที่แผนกมัธยมศึกษานะครับสีแดงเจอกันที่หน้าคณะช่างอุตสาหกรรมและสีฟ้านะครับเจอกันที่เวทีใหญ่นะครับหลังจากเลิกแถว